ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่การ ดูดวงจากพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกันนะคะ ว่าวันนี้พลังงานของเพื่อนๆนั้น มีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง พลังงานของเพื่อนๆวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ ขอเปิด10ใบนะคะ ว้าว พลังงานแห่ง ภารกิจหน้าที่นะคะ การมุ่งมั่นตั้งใจในงานที่ทำว้าว งานทั้งนั้นเลยนะคะ คุณกำลังมองหาอนาคตเรื่องงานที่จะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ว้าว เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง การยกระดับ การเฉลิมฉลอง ว้าว การเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองมาก พื้นที่ให้เพียง ความเบื่อ ความ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ ใบที่ 6ว้าว จับอนาคต ที่จะมีความ อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีอุปสรรคปัญหา การปกป้องพื้นที่ของตัวเองนะคะ คิดมากนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ค่อนข้างคิดมากนอนไม่ค่อยหลับ ว้าว สิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังหวัง อยากจะเป็นเศรษฐีนีนะคะ9เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้ายว่า ความมุ่งมั่นความ ที่มีความสามารถนะคะ คุณกำลังโฟกัสในเรื่องการหาเงินหาทองอยู่นะคะ งานของคุณ ว้าว เป็นพลังงานที่ดีจังเลยนะคะ เรามาดูเรื่องราวของคุณกันนะคะ เพื่อนๆกันนะคะ ตัวตนของคุณนั้นเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่ ไม่ว่าคิดจะทำอะไรคุณจะเป็นคนที่ อยากจะทำอะไรแล้วคุณจะตั้งใจตั้งอกตั้งใจในการทำงานนะคะ คุณเป็นเหมือนผู้นำนะคะ เป็นเหมือนผู้นำมีสภาวะการเป็นผู้นำที่สูงนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ หรืออาจจะเป็น เจ้าของธุรกิจการงานนะคะ คุณกำลัง มองหาลู่ทางในการที่ขยาย กิจการของคุณนะคะสองไม้เท้า คุณกำลังคิดจะขยายกิจการงานคุณ กำลังครุ่นคิดอยู่นะคะ ว่าจะ ทำยังไงในการขยายกิจการงานของคุณนะคะ เป็นไพ่แห่ง ที่ผ่านมาคุณก็ได้รับชัยชนะได้รับการเฉลิมฉลองอยู่นะคะสามถ้วย เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ มีแต่ไพ่ที่ดีนะคะ ในอนาคตนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปสรรคกันก่อน คุณเป็นคนที่ อุปสรรคปัญหานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มนะคะ <laughs> อาจจะชอบดื่มบ้างนะคะ แต่คุณก็ รู้จักคำว่าปกป้องตัวเองก่อนนะคะ การดื่มการกินการเที่ยวของคุณนั้นอาจจะ คุณยังรู้จักคำว่าพอดีนะคะ ปกป้องพื้นที่ตัวเองไม่ให้มีการ อะไรไม่ให้มีการที่ ติดเพื่อนหรือติดการดื่มการเที่ยวมากเกินไปนะคะ ยังปกป้อง คุณเป็นคนที่อาจจะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากอยู่ คิดมากในเรื่องที่อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นไม่ได้ดั่งใจนะคะ งานที่ทำหรือสิ่งที่คุณมีคุณยังรู้สึกว่า มันยังไม่พอใจนะคะทำให้คุณนั้นนอนไม่ค่อยหลับนะคะ เป็นเรื่องราวของการที่อาจ สิ่งที่คุณทำอยู่มีอยู่นั้นคุณอาจจะยังไม่ รู้สึกยังไม่พอใจนะคะ ทำให้คุณครุ่นคิดแล้วก็ อาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ในอนาคตนะคะ คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลง การยกระดับนะคะ ในหน้าที่การงานนะคะ คุณจะได้รับผลประโยชน์อย่างมากนะคะ เป็นไพ่10เหรียญ จากการเปลี่ยนแปลงคุณจะมี ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คุณพอใจกับสิ่งที่คุณ อาจจะ ไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นนะคะ คุณก็สามารถ ทำด้วยตัวเองทำงานไม่จำเป็นต้องมีคู่มีอะไรก็ได้นะคะ ในการทำงานของคุณ คุณก็สามารถมีความสามารถที่จะ พัฒนางานของคุณนั้น ก้าวไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ9ถ้วย9เหรียญ คุณอาจจะเป็นคนธาตุดินนะคะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟแล้วก็มีทุกธาตุเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธาตุอะไรนะคะคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่ในบางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อบ้างนะคะ อาจจะเบื่ออาจจะรู้สึกเบื่อเป็นบางครั้งนะคะ แต่ความมีความมั่นตั้งอกตั้งใจของคุณนั้น จะ นำพาคุณนั้นไปสู่ความ อุดมสมบูรณ์นะคะการเปลี่ยนแปลงที่ดีการยกระดับนะคะ แล้วคุณก็จะได้ประสบกับความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความเป็นเจ้าของอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ อาจจะเป็นคนที่ได้รับมรดกตกทอดนะคะคุณอาจจะได้ รับผลประโยชน์ ในครอบครัวนะคะอาจจะมีการ ได้รับสืบทอดมรดก10เหรียญนะคะเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งสุดๆเลยนะคะ คุณมีทั้ง8เหรียญ9เหรียญและก็10เหรียญ พร้อมกับการยกระดับของตัวคุณให้มีความเจริญก้าวหน้า มั่นคง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ราชาไม้ เป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำมากนะคะคุณถึงได้รับโอกาสในการสืบทอดมรดกนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง ในอนาคตเพราะคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจใน การทำงาน หัวคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนที่ ตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะจะมีความสุขนะคะความสุขที่คุณได้ คงพึงพอใจ ในสิ่งที่คุณทำการเปลี่ยนแปลงการยกระดับ จะนำพาคุณนั้นไปสู่ การได้รับมรดกหรือเปล่าคะอาจจะเป็นการรับมรดกหรือการสืบทอดธุรกิจการงานของครอบครัวนะคะ คลิปนี้ ให้เพื่อนๆมารับพลังงานการเปลี่ยนแปลงการยกระดับไปสู่ความ เป็นเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็ รับ มรดก ตกทอดก็ได้นะคะคลิปนี้ก็ รับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยนะคะ